ตำนานสามเณรสังกิจจะ สามเณรอรหันต์ผู้กลับใจโจรห้าร้อย สามเณรน้อยรูปหนึ่งนามว่าสังกิจจะต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรป่าห้าร้อยคนที่หมายจะปล้นชาวบ้านและทำร้ายผู้คน เรื่องราวสุดระทึกนี้จะเผยให้เห็นถึงสติปัญญาและความกล้าหาญอันน่าทึ่งของสามเณรที่ไม่เพียงแต่รอดพ้นจากเงื้อมมือของโจรเท่านั้น แต่ยังสามารถปราบโจรห้าร้อยคนให้กลับใจเป็นคนดีได้ในที่สุดด้วยหลักธรรมคำสอนและเมตตาธรรมที่เปี่ยมล้นเรื่องราวอันเป็นตำนานนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ นานมาแล้วสามเณรสังจิตจะเป็นบุตรของธิดาเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ในขณะที่อยู่ในท้องมารดานั่นเองมารดาก็ได้เสียชีวิตลง ญาติพี่น้องจึงนำนางไปเผา ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ร่างกายของนางอยู่นั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ไฟไม่ไหม้ส่วนท้องพวกสัปเหร่อได้ใช้เหลาเหล็กแทงท้องที่ไฟไหม้นั้นเสร็จแล้วก็กลบด้วยถ่านเพลิงปลายเหลาเหล็กได้ไปกระทบที่หางตาของทารกนั้นพอดีพอกลบถ่านเพลิงเข้ากับส่วนที่ยังไม่ไหม้แล้วก็พากันกลับบ้านด้วยหวังว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดับไฟเก็บอัฐิ ไฟได้ไหม้ร่างกายของมารดานั้นจนหมดสิ้น เว้นเฉพาะทารกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่ได้อย่างปาฏิหาริย์เหมือนกับนอนอยู่ในกลีบบัวก็ปานนั้น ไฟไม่ได้ทำอันตรายใดๆเลยที่เป็นเช่นนั้นเพราะผู้ที่เกิดในภพสุดท้ายถ้ายังไม่บรรลุพระอรหันต์แล้วอะไรก็ไม่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อก็มาดับไฟ เห็นเด็กนอนอยู่โดยปราศจากอันตรายก็อัศจรรย์ใจอุ้มกลับบ้านไปให้พวกหมอทำนายชีวิตดู หมอทำนายไว้สองด้านก็คือถ้าเด็กอยู่ครองเรือนพวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจักไม่ยากจน ถ้าหากออกบวชจักมีพระห้าร้อยรูปเป็นบริวารแวดล้อม พวกญาติจึงตั้งชื่อให้ว่าสังกิจจะ เพราะหางตาเป็นแผลเพราะถูกเหลาเหล็ก สังกิจจะกุมารมีอายุเจ็ดขวบเมื่อทราบประวัติของตนเองจากปากของเด็กเพื่อนบ้านก็ปรารถนาจะบวชพวกญาติจึงพาไปขอบวชกับพระสารีบุตรในวันบวชพระเถระให้พิจารณาร่างกายโดยกำหนดอวัยวะทั้งห้าอย่างได้แก่ผมขนเล็บฟันและหนังเพื่อให้เห็นว่าเป็นของปฏิกูลไม่เที่ยงและควรไม่ยึดติด สามเณรได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาในขณะที่ปลงผมเสร็จนั่นเอง สมัยนั้นมีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีประมาณสามสิบคนได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชเมื่อบวชได้ห้าพรรษาเรียนวิปัสสนากรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความประสงค์จะพากันไปปฏิบัติธรรมณป่าแห่งหนึ่ง จึงพากันมาทูลลาพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เห็นภัยอย่างหนึ่งจะเกิดแก่ภิกษุเหล่านี้เกรงว่าจะไม่บรรลุธรรม มีสามเณรสังจิตจะเท่านั้นที่จะช่วยเหลือพวกพระเหล่านี้ได้ พระองค์จึงรับสั่งให้พระภิกษุเหล่านั้นไปอำลาพระสารีบุตรก่อนแล้วค่อยไป พระภิกษุได้ไปลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรรู้ว่าจะเกิดภัยจึงเอ่ยปากมอบสามเณรสังจิตจะให้ไปด้วย พวกภิกษุปฏิเสธเกรงว่าจะเป็นภาระไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม พระสารีบุตรจึงบอกให้ทราบว่าสามเณรนี้จักไม่เป็นภาระของพวกเธอพวกเธอต่างหากจะเป็นภาระของสามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดีจึงส่งพวกเธอมาลาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้พวกภิกษุจึงจำเป็นต้องพาสามเณรไปด้วยรวมกันเป็นสามสิบเอ็ดรูป อำลาพระสารีบุตรแล้วก็ออกเดินทางไป เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งพวกชาวบ้านมีความเลื่อมใสศรัทธาจึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษาพวกภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์ ในวันเข้าพรรษาพวกภิกษุได้ตั้งกติกากันไว้ว่า ยกเว้นเวลาเช้าบิณฑบาตและเวลาเย็นบำรุงพระเถระเท่านั้นเวลาที่เหลือให้ปฏิบัติธรรมห้ามอยู่ด้วยกันสองรูปต้องบรรลุธรรมให้ได้ภายในพรรษานี้ ถ้ารูปใดไม่สบายพึงตีระฆังบอกพวกเราจะมาปรุงยาถวาย เมื่อทำกติกาตกลงกันอย่างนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม ต่อมาวันหนึ่งมีชายยากไร้คนหนึ่งหนีภัยแล้งมาจากต่างเมืองหวังจะไปขอพึ่งพาลูกสาวอีกเมืองหนึ่งเดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้นด้วยอาการอิดโรยเหนื่อยล้า ขณะนั้นพวกพระภิกษุได้กลับมาจากบิณฑบาตกำลังจะฉันเช้าพอดีมาพบกับชายยากไร้คนนั้นก็สอบถามพอทราบเรื่องแล้วก็เกิดความสงสารที่โยมไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน จึงบอกให้ไปหาใบไม้มาจะแบ่งอาหารให้ ชายยากไร้หลังกินข้าวอิ่มแล้วก็สอบถามพวกท่านว่า มีกิจนิมนต์หรือไรพระคุณเจ้าจึงได้อาหารมากมายขนาดนี้ ไม่มีหรอกโยมเป็นเรื่องปกติของที่นี่พวกภิกษุตอบ เขาคิดว่าเราทำงานแทบตายก็ไม่ได้อาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ทำไมที่อื่นอยู่อาศัยกับพระพวกนี้สบายดีกว่า จึงขออาศัยอยู่ทำวัดปฏิบัติอุปถากพระสงฆ์ด้วย พวกพระภิกษุก็อนุญาตเขาขยันทำงานช่วยเหลือพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี เวลาผ่านไปสองเดือนชายยากไร้นั้นอยู่สุขสบายดีตลอดมา วันหนึ่งชายผู้ยากไร้ก็คิดถึงลูกสาวจึงแอบหนีออกจากที่พักสงฆ์ไปโดยไม่บอกกล่าวอำลาแก่ผู้ใดเพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต หนทางที่ชายยากไร้นั้นไปจะต้องผ่านดงใหญ่แห่งหนึ่งในดงนั้นมีโจรห้าร้อยคนได้บนบานเทวดาจะถวายพลีกรรมในวันที่เจ็ดวันนั้นเป็นวันที่เจ็ดพอดีเมื่อชายยากไร้คนนั้นเดินผ่านเข้าไปกลางดงก็ถูกพวกโจรจับตัวมัดไว้ เตรียมที่จะทำพิธีกรรมเซ่นไหว้แก่เทวดา เขาตกใจกลัวตายได้ร้องขอชีวิตไว้และเสนอว่าเขาเป็นคนยากไร้เทวดาอาจจะไม่ชอบใจ พวกภิกษุเป็นผู้มีศีลสกุลสูงเทวดาท่านจึงจะชอบใจ ให้พวกท่านไปจับภิกษุสงฆ์มาทำพิธีกรรมดีกว่า พวกโจรเห็นดีด้วยจึงให้เขาไปที่พักสงฆ์ ชายยากไร้คนนั้นได้พาพวกโจรไปที่พักสงฆ์แล้วตีระฆัง พวกภิกษุเมื่อได้ยินเสียงระฆังก็เข้าใจว่ามีภิกษุไม่สบายก็มารวมตัวกันที่ศาลา พอพระภิกษุมาครบแล้วหัวหน้าโจรจึงแสดงตัวและประกาศให้ทราบว่าต้องการภิกษุหนึ่งรูปเพื่อไปทำพิธีเซ่นไหว้แก่เทวดา พระทั้งสามสิบรูปต่างอาสาไปไต่ทั้งสิ้นตกลงกันไม่ได้สามเณรสังจิตจะจึงขออาสาไปเอง พวกภิกษุก็ไม่ยอมเพราะสามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรท่านก็เกรงใจกลัวว่าพระสารีบุตรจะติเตียนได้ สามเณรจึงบอกให้ทราบว่าพระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ตนมาก็เพื่อแก้ปัญหานี้เอง จึงยกมือไหว้พวกภิกษุเดินตามพวกโจรไป พวกภิกษุซึ่งเป็นปุถุชนต่างก็ร้องไห้สงสารสามเณรพร้อมกับกำชับหัวหน้าโจรว่า ในช่วงที่พวกท่านตระเตรียมสิ่งของขอให้นำสามเณรไปไว้ที่อื่นก่อนสามเณรจะกลัว หัวหน้าโจรได้นำสามเณรไปที่ดงนั้นแล้วทำตามพวกภิกษุสั่งไว้ เมื่อตระเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วหัวหน้าโจรได้ถือดาบเดินเข้าไปหาสามเณรหวังจะตัดคอ สามเณรนั่งเข้าฌานนิ่งอยู่ พอไปถึงหัวหน้าโจรก็ฟันลงเต็มแรงแต่ปรากฏว่าดาบงอ เข้าใจว่าฟันไม่ดีจึงยกดาบขึ้นฟันใหม่ผลก็ปรากฏเช่นเดิมดาบนั้นม้วนจนถึงด้ามหัวหน้าโจรเห็นปาฏิหาริย์เช่นนี้จึงเกิดความอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ดาบเราฟันหินยังขาดแต่บัดนี้ได้งอพับดังใบตาลดาบนี้ไม่มีจิตใจยังรู้จักคุณสามเณร เรามีจิตใจยังไม่สำนึกเสียอีก พอคิดได้เช่นนั้นหัวหน้าโจรได้ทิ้งดาบลงดินแล้วคุกเข่าลงกราบสามเณรพร้อมถามว่าเณรน้อยคนเป็นพันเห็นพวกผมแล้วต้องตัวสั่นวิ่งหนีไป แต่สำหรับท่านแล้วแม้เพียงความสะดุ้งแห่งจิตก็ไม่มีเลยหน้าตาก็ผุดผ่องแจ่มใสทำไมท่านจึงไม่ร้องขอชีวิตเล่า สามเณรออกจากฌานแล้วแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรว่า โยมธรรมดาอัตภาพของพระอรหันต์เป็นเหมือนของหนักวางอยู่บนศีรษะพระอรหันต์เมื่ออัตภาพนี้แตกไปก็ย่อมยินดีจึงไม่กลัวตายทุกทางใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์ผู้ที่ไม่มีความห่วงใยผู้ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้แล้วหัวหน้าโจรพอได้ฟังคำสามเณรแล้วพร้อมลูกน้องทั้งหมดก็ได้ไหว้สามเณรแล้วขอบวช สามเณรได้ตัดผมและตัดชายผ้าด้วยดาบของโจรเหล่านั้นแล้วให้บวชเป็นสามเณรถือศีลสิบก่อนเสร็จแล้วได้พาสามเณรเหล่านั้นกลับไปยังที่พักสงฆ์ ให้พวกภิกษุทราบความปลอดภัยของตนแล้วก็ได้อำลาพระภิกษุสามเณรเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเทศนาว่าผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี ในเวลาจบพระเทศนาสามเณรเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด สรุปได้ว่าสามเณรได้เทศนาสั่งสอนโจรห้าร้อยให้เห็นถึงโทษของการทำชั่วและผลของกรรมชั่วพร้อมทั้งชี้ให้เห็นถึงความสงบที่แท้จริงของการดำเนินชีวิตในทางธรรม ด้วยคำสอนที่ลึกซึ้งและจริงใจทำให้หัวใจที่กระด้างของโจรเริ่มอ่อนลงทีละน้อย พวกเขารู้สึกสำนึกผิดในการกระทำของตนเองและในที่สุดโจรทั้งห้าร้อยคนก็ตัดสินใจกลับใจและทิ้งวิถีชีวิตโจรขอออกบวชเป็นพระภิกษุ หลังจากบวชแล้วพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดภายใต้การชี้แนะของสามเณรซึ่งต่อมาได้อุปสมเป็นพระภิกษุและด้วยความเพียรพยายามไม่ย่อท้อในที่สุดพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปก็สามารถบรรลุอรหันต์กลายเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาได้ทั้งหมด เรื่องราวของสามเณรสังจิตจะปราบโจรห้าร้อยจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของเมตตาธรรมและสติปัญญาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนได้ไม่ว่าพวกเขาจะเคยทำผิดพลาดมามากเพียงใดก็ตามและยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าหนทางแห่งการกลับตัวกลับใจความดีงามนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกคนเสมอ